พระเครื่องที่เรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง พระเครื่องยอดนิยมของประเทศไทยคือพระสมเด็จที่เป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีที่เป็นสุดยอดพระเครื่องที่หายากและมีมูลค่าสูงอย่างประเมินมิได้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใสเป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชนและนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้วท่านยังทรงคุณค่าทางด้านวิชาคาถาอาคมเมตตามหานิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคลพระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคีหรือสุดยอดพระเครื่องวัตถุมงคล1ใน5ของประเทศไทยและมีราคาเช่าหาในปัจจุบันต่อองค์เป็นราคานับหลายล้านบาทด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่านทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทยและมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบันมีข้อคำถามกันมากมายสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองพระสมเด็จว่าพระที่ตนถือครองนั้นเป็นพระที่สมเด็จโตสร้างหรือไม่จริงแท้อย่างไรที่พระสมเด็จมีมากมายหลักล้านองค์เราจะมาตามหาคำตอบเรื่องเหล่านี้กันกับพี่น้องนักสะสมนักอนุรักษ์พระเครื่องแห่งสยามและอาจารย์ณัฐพลเกษสาครรองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพและระบบสารสนเทศคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับในสัปดาห์นี้ฮะใครที่ดูรายการของเรานะครับหรือว่ารับชมรายการของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสองพี่น้องที่มีความรักนะครับแล้วก็รวมถึงการเป็นนักเก็บสะสมพระเครื่องนะครับในวันนี้ครับเช่นเดิมเราจะมาคุยนะครับถึงรายละเอียดขององค์สมเด็จนะครับที่สองพี่น้องนี้มีความรักและศรัทธาในเรื่องของพระเครื่องนะฮะและที่สำคัญครับในวันนี้เราจะมาหาข้อพิสูจน์กันด้วยนะฮะในมวลสารขององค์พระเครื่องที่สองพี่น้องนี้ได้เก็บสะสมไว้เราจะมีวิธีการดูอย่างไรทดสอบกันอย่างไรบ้างทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความชอบและการเก็บสะสมองค์พระเครื่องนะของพี่อาร์มแล้วก็พี่โบ๊ทกันต่อนะครับในวันนี้ฮะที่เรานำพระเครื่องมานะฮะเราจะมาคุยกันในเรื่องของมวลสารที่อยู่ในองค์พระเครื่องและที่สำคัญวันนี้เราจะนำมาให้อาจารย์ณัฐพลหรืออาจารย์โจ๊กของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
มาพิสูจน์กันด้วยในเรื่องของการนำมาวันนี้เรามีพระอะไรมาให้อาจารย์โจ๊กบ้าง
วันนี้นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพิมพ์พระประธานนะคะ ให้อาจารย์ช่วยดูว่าพระสมเด็จที่เราเก็บสะสมกันมาเนี่ยประกอบไปด้วยมวลสารอะไรบ้าง
ในพระสมเด็จจริงๆแล้วส่วนประกอบที่ นิยมเอามาใช้หรือนำมาใช้การทำพระเครื่องแบบนี้ครับจะมีอะไรเข้ามาเป็นส่วนประกอบบ้าง
ครับต้องบอกว่าอันนี้พูดตามตำราก่อนนะครับเช่นมันมีประโยคนึงบอกสุริยันจันทาเมคาเมฆพัดนะครับสุริยันเนี่ยสีแดง
ครับ
ต้องเจอสีแดงเนี่ยก็คือมีเนื้อของพระกำแพงสูงก่ออันนี้ต้องเจอนะครับจันทราสีเหลืองนี่คือมีดินสอเหลืองนะครับเมคาสีขาวนี่คือต้องมีผงวิเศษคือผงวิเศษเนี่ยเป็นผงดินสอที่สมเด็จพระอาจารย์เนี่ยท่านจารย์เขียนเป็นอักขระต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยผงอิทิเจตีนิกสิงเหนะครับปัทมังมหาราชพุทธคุณนะครับผงทั้ง5เนี่ยก็ต้องเจอแล้วก็จะมีเป็นละอองเขาเรียกทรายเงินทรายทองเล็กๆนะครับก็คือเป็นผงทองเนี่ยแหละครับผงโลหะอาจจะเป็นแร่เหล็กไหลนะครับแล้วก็มีส่วนของสีเขียวที่มาจากดินหรือหินหรือว่าหยกมรกตพวกนี้หรือตะไคร่ใบเสมาพวกนี้ก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นตัวมวลสารหลักๆที่เรียกว่าเป็นองค์ประกอบขององค์พระแต่ว่าถ้าเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อจริงมีทั้งหมดเกือบ13 เนื้อโดยรวมก็เป็นทั้งปูนเปลือกหอยนะครับมีเนื้อกระยาหารข้าวกล้วยเนี่ยใช้ผสมด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของผงเกสร108 นะครับผงถ่านผงใบลานเผาแม่พิมพ์เผาพวกนี้เข้ามารวมกันหมดนะครับนี่ในเบื้องต้นนะครับ
ครับ ส่วนประกอบมวลสารครับระหว่างพระโบราณ หรือว่าพระเก่าแก่กับมวลสารในปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรไหมครับ
ครับ ถ้าบอกว่าของทำใหม่เลียนแบบดีกว่าเขาก็1ใส่มาไม่ครบหรือใส่มาครบเนี่ยเขาก็ต้องใส่อย่างอื่นเพิ่มเพื่อให้พระเนี่ยออกมาแกร่งออกมาแข็งได้เหมือนกับของเก่าเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เพิ่มมานี่แหละมันเป็นตัวที่เรามาตรวจเรามาแยกออกได้ว่ามันไม่ใช่กับของดั้งเดิมส่วนใหญ่ของทำมาใหม่เขาไม่ค่อยละเอียดอ่อนในเรื่องมวลสารถ้าใส่มวลสารที่เป็นเกสรหรือเป็นของที่เป็นกายหารมาครับลักษณะภายนอกมันก็จะไม่ได้เหมือนเดิมอันนี้มันคือสามารถแยกได้
วิธีการแยกครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าแยกได้เราแยกอะไรได้บ้าง
เราใช้กล้องกำลังขยายมากกว่า 1,600 เท่า
ครับ
นะครับในการดูว่าเราเจอมวลสารอะไรบ้างดูเนื้อนะครับว่าเป็นเนื้อปูนหรือว่าเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ2เนี่ยเราใช้แม่เหล็กแรงสูงปกติองค์พระสมเด็จเนี่ยในหลายคัมภีร์ในหลายบันทึกเนี่ยบอกว่ามีใส่แร่เหล็กไหลนะครับหรือแร่ที่เป็นมาจากดินโป่งต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในแม่เหล็กแรงสูงก็ดูดได้
ความจำเป็นที่เราจะต้องนำมาดูแล้วมีไหมอาจารย์
ก็มีครับต้องบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าคนศรัทธานะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากได้สักองค์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีสักองค์หนึ่งได้เนี่ยเราต้องหาคำตอบขององค์ประกอบให้ได้มันเลยจำเป็นต้องใช้พวกนี้แต่ว่าแน่นอนล่ะถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับอย่างสองท่านเนี่ยพอดูสักพักหนึ่งเนี่ยเกิดความชำนาญอุปกรณ์ก็จะลดลงนะครับก็สามารถที่จะแยกแยะได้เพราะงั้นถ้าเราไม่อ้างเลยนะครับเราไม่อาศัยองค์ความรู้ไม่อาศัยประวัติศาสตร์ไม่อาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ไม่สบายใจในการที่จะเก็บใช้คำนี้ครับในการที่จะบูชา
เอาละฮะดังนั้นครับในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่วิธีการตรวจสอบนะครับที่พี่อาร์มแล้วก็พี่โบ๊ทของเรานั้นนำพระมาให้อาจารย์โจ๊กของเราได้ทดสอบเราจะมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการตรวจสอบนั้นนะฮะเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับที่นำมาทดสอบในวันนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับกับรายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะมาหาข้อพิสูจน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องขององค์พระสมเด็จนะครับในวันนี้ที่พี่อาร์มกับพี่โบ๊ทนะครับได้นำมาให้อาจารย์โจ๊กของเราได้พิสูจน์นั่นเองนะครับในเครื่องมือที่เราจะนำมาใช้นะครับพิสูจน์องค์พระสมเด็จนะฮะเครื่องมือของอาจารย์โจ๊กมีอะไรบ้าง
ก็จะมีนะครับกล้องกำลังขยายนะมากกว่า 1,600x นะครับแล้วก็มี
อือฮึ
เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ
ครับ
มีแม่เหล็กแรงสูงนะครับมีน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็
ครับ
ฟลูออเรสเซนต์สแกนนะครับตัวนี้นะครับ
ในตัวนี้ครับที่เราจะทำการทดสอบเราจะต้องดูอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างกับการทดสอบตัวนี้ฮะ
ถ้าเป็นกล้องนะครับดูเลยนะครับเราก็จะดูว่าองค์ประกอบที่บอกเมื่อกี้ครับเนี่ยสุริยันจันทราเมฆาเมฆพัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะอย่างเช่นขาวๆเนี่ยนะครับก็คือเขาเรียกว่าผงวิเศษนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ที่เป็นผงอิทิเจตินิสิงเหปัทมังมหาราชพุทธคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้เราดูนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเม็ดทองนะครับที่อยู่ในองค์พระนะครับดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับเราก็จะดูความหดยุบย่นแยกนะครับเราก็จะเห็นว่าซุ้มเนี่ยนะครับก็จะมีความหดเนี่ยนะครับยุบตามธรรมชาติส่วนนี้เป็นเนื้อพระกำแพงนะซุ้มกอนะครับนี่จะเห็นแดงๆนะครับออกเป็นสีอิฐดินเผานะครับแล้วก็เนื้อองค์พระนะครับที่เราเห็นนะครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะของมีส่วนผสมของกายหาร ข้าวผงวิเศษต่างๆนะครับ
อือฮึ
เนื้อก็จะหนึกนุ่มเวลาที่เขาพูดว่าพระสมเด็จดูหนึกนุ่มในองค์นี้เนี่ยครับใช่เลยนะครับ แล้วก็ดินสอเหลืองนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ผงวิเศษดินสอขาวนะครับดินสอเหลืองนี่เม็ดทองนะครับ
ครับ
กลุ่มนี้นี่เป็นสีเขียวนี่สีเขียวหยกนะครับที่เราบอกไว้นะครับแล้วก็นี่นะครับก็จะเจอ พระกำแพงนะครับหลายหลายจุดนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระนะครับเขียวๆที่เป็นก้อนผงๆนี่เป็นดินโป่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มเรียกว่าดินโป่งนะครับเราก็เจอค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่เราก็เห็นได้ว่าองค์ประกอบพระนะครับถ้าเป็นดำๆนะครับดำเป็นก้อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นผงถ่านผงแม่พิมพ์นะครับส่วนดำที่เป็นคราบๆเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มว่านนะครับที่แห้งมีเม็ดทองนะครับอันนี้เป็นก้อนหยกที่อยู่ข้างในนะครับก็ถือว่าองค์นี้สวยงามนะครับแล้วเราก็ได้เห็นองค์ประกอบต่างๆนะจากนั้นครับเดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับปกติพระสมเด็จนะครับก็จะมีแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์พระนะครับจะวางทดสอบด้วย แม่เหล็กแรงสูงนะครับก็ถ้าว่ากันตามตำราเนี่ยแม่เหล็กแรงสูงต้องหาแร่เหล็กในนี้เจอ
ครับ อืม
นะครับองค์พระก็อาจจะล้มมาบ้างบางองค์ถ้ามีเยอะหน่อยก็ติดเลยนะครับเราก็ต้องทดสอบนะครับก็ดูว่าต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูนะครับองค์พระว่า
ครับ
เป็นยังไงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นแล้วว่ามีปฏิกิริยานะครับอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยพระก็จะล้มมานะครับว่าเราพบว่ามีแร่เหล็กอยู่ข้างในซึ่งไม่ใช่เฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระที่เป็นเบญจภาคีเนี่ยนะครับพระกำแพงซุ้มกอพระนางพญาพระผงสุพรรณนะครับพระรอดลำพูนเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีแร่เหล็กที่แม่เหล็กดูดได้เหมือนกันจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของแคลไซต์นะครับคือพระที่มีอายุเนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเนี่ยคือพระสมเด็จเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นเปลือกหอยนะครับมีการบดเป็นผงแล้วก็เผาทำให้กลายเป็นปูนเปลือกหอยคราวนี้อาศัยความชื้นระยะเวลาครับปูนเปลือกหอยเนี่ยเขาก็จะคืนรูปกลับไปสู่รูปของแคลไซต์นะครับซึ่งปฏิกิริยาในเวลาเราหยดน้ำส้มสายชูธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาที่เป็นฟองขึ้นมานะครับอย่างเงี้ย
ครับ อย่างที่เราเห็นอย่างนี้ก็คือเหมือนมีฟองอากาศ ผุดขึ้นมา
ใช่ครับ อากาศที่ว่านั่นคือเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็จะขึ้นมานะครับเป็นเม็ดเนี่ยเป็นฟองอากาศอย่างนี้นะครับแล้วก็ น้ำที่หยดลงไปครับน้ำส้มสายชูเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันจะไม่กระจาย
ครับ
ถ้ากระจายออกเนี่ยเราก็พบได้ว่าอาจจะเป็นเรซิน ในพวกนี้นะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ดูแล้วโอเคพระองค์นี้เนี่ยมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ
ครับ
ด้วย หลังจากที่เราดูน้ำส้มสายชูไปแล้วนะครับอันนี้เรามาดูตัวของสัดส่วนของพระสมเด็จนะครับโดยใช้สัดส่วน Golden Ratio ซึ่งผมได้เซฟภาพเอาไว้ในมือถือนะครับหลักการคือว่า Golden Ratio เนี่ยเป็นสัดส่วนที่สวยงามที่สุดที่ฟิโบนัชชีคิดค้นขึ้นมานะครับชาวกรีกจากนั้นเนี่ยลีโอนาร์โด ดาวินชีครับนักวาดภาพชื่อดังที่วาดภาพโมนาลิซานะครับได้นำสัดส่วนนี้เนี่ยครับเข้าไปใช้ในการวาดภาพซึ่งเมื่อเราโหลดภาพของ Golden Ratio เนี่ยมาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะครับเราก็สามารถนำพระสมเด็จเนี่ยมาเทียบสัดส่วนเนี่ยในโทรศัพท์มือถือนี้ได้เลยครับตอนนี้นะครับเราก็จะชั่งน้ำหนักดูนะครับจริงแล้วพระสมเด็จเนี่ยมีหลายน้ำหนักนะครับอย่างองค์นี้เนี่ย 6.2 เนี่ยน้ำหนักถือว่าเบาปกติเนี่ยจะ8กรัมกว่านั่นหมายความว่าเพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อผงนะครับมันก็จะเบามากนะครับ
ครับ ต่อจากการชั่งน้ำหนักเรายังมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็จะใช้ fluorescence scan ครับในการสแกนดูมวลสารพระครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นจากเครื่องนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ครับเราจะพบหนึ่งก็คือว่าดูว่าพระในองค์ประกอบเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่านะครับแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าดินโป่งนะครับแล้วก็จะมีตัวของแร่เหล็กที่ต้องมีอยู่ในองค์พระนะครับแล้วก็มีกลุ่มแร่ที่เป็นแร่สำหรับเหล็กไหลไพดำที่มีอยู่ในนี้เราก็จะเช็คได้นะครับจากตรงนี้
ดังนั้นครับวิธีการตรวจสอบแบบนี้ครับเราจะนำไปสู่การศึกษาหรือนำไปสู่การที่เราจะเป็นนักสะสมได้อย่างไรในอนาคตบ้างครับ
จริงๆแล้วถ้าเราทำทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเซตเป็นมาตรฐานได้นะครับอย่างนี้อย่างสองท่านเนี้ยนะครับถ้าศึกษารายละเอียดจนหมดเนี่ยก็สามารถที่จะสะสมได้แล้วก็อิงอาศัยตามองค์ประกอบในการทดสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปอิงดูในเชิงประวัติศาสตร์ว่าพิมพ์นี้มีไหมนะครับเนื้อนี้มีไหมก็จะทำให้สะสมได้ง่ายขึ้นมั่นใจขึ้น
ค่ะ
สิ่งใดที่นำอาจารย์มาศึกษาในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ
ต้องบอกว่าจริงแล้วเป็นศรัทธานะและเป็นแรงบันดาลใจก็คือเราศึกษาเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมาตั้งแต่เล็กๆแล้วพอทำมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยแต่ก่อนเทคโนโลยีมันไม่พอไงแล้วก็ดูแต่กล้อง 10x บ้าง พอเดี๋ยวนี้พออยู่ๆเทคโนโลยีมันมาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยพอเราศึกษาปุ๊บเนี่ยเหมือนมีมนต์เสน่ห์มีแรงบันดาลใจก็เดินต่อต่อต่อไปจนถึงมาจุดนี้แล้วก็ได้แรงสนับสนุนนะครับจากคนที่ศรัทธาด้วยกันนะครับจากเนี่ยเจ้าของเทคโนโลยีที่เขาศรัทธาด้วยนะครับบริษัทต่างๆเขาก็เลยมาร่วมมือกับเราในการที่จะทำให้องค์ประกอบได้ชัดขึ้น
ค่ะ
ในเรื่องของเชิงพาณิชย์กับเชิงอนุรักษ์นิยมมันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
คือจริงๆอย่างที่บอกตอนแรกแล้วค่ะว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยเก็บมาเพราะว่าเราเป็นสายอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะเพราะว่าใจจริงๆแล้วก็คือเราอยากจะช่วยสืบต่อพระพุทธศาสนาค่ะไปจนครบ 5,000 ปีเนาะแล้วก็ตามความตั้งใจของสมเด็จโตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่เคยว่าไปแล้วว่าบางทีเราเห็นพระอยู่ที่พื้นนะคะที่คุณพ่อเก็บมาองค์5บาท10บาทเราไม่ได้มองว่าในเชิงพุทธพาณิชย์อะค่ะพระเครื่องราคาเท่าไหร่หรือพิมพ์นี้ราคาเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของเราองค์สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะได้สร้างไว้ได้ทำไว้ให้กับลูกหลานสืบต่อเพราะฉะนั้นเราก็เลยเก็บขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีพระสมเด็จนะคะก็ ถ้าไม่แน่ใจอยากให้เก็บไว้ก่อนแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์โจ๊กหรือว่ามีโอกาสได้พิสูจน์กับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์จะได้รู้กันว่าสิ่งที่ท่านเก็บอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับตัวโบ๊ทเองนะครับคุณพ่อเองก็ศึกษามานานพอสมควรแล้วคือเราเห็นคุณพ่อนั่งส่องพระทุกวันเอ๊ะตอนเด็กเราก็ไม่รู้ว่าท่านทำทำไมใช่ไหมครับแต่พอโตขึ้นเรารู้สึกว่าเอ๊ะชอบพุทธศิลป์แล้วก็พุทธคุณด้วยอยู่แล้วเราก็อยากสืบทอดต่อตรงนี้ไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราเพราะบางครอบครัวเองมีแต่ลูกหลานคือไม่ได้สนใจเลยก็จะหายสาบสูญไป
ใช่
นี่ครับคือสิ่งที่อยากทำ
ใครที่สนใจอยากจะมาตรวจสอบหรือว่าอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ตรวจสอบพระเครื่องของตนเอง
ครับ
หรืออยากจะมาหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของเครื่องมือแบบนี้สามารถติดต่ออาจารย์หรือว่ารับชมได้ทางไหนครับ
ก็ทาง YouTube ครับก็พิมพ์ว่าเก็บพระสมเด็จตามตำราครับแล้วก็ถ้าเป็นทาง Facebook ก็ศึกษาประวัติศาสตร์พระสมเด็จนะครับก็จะสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ถามอะไรในนั้นได้ครับ
ในวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ EduGuide 4.0 สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
พระสมเด็จวัดระฆัง มีอายุเกือบ200 ปี ถือเป็นวัตถุโบราณ สามารถตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์ พระแท้ แท้ที่องค์พระ ไม่ได้แท้ที่คำพูดใคร ใบประกาศใดๆ หรือตำหนิใดๆ ที่ใครๆต่างเป็นผู้กำหนด เพราะวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ มองเห็นด้วยตา และจับต้องได้จริง